หลายพื้นที่ในภาคอีสานครับจัดพิธีบรรพชาอุปสมบท99รูปครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาครับ ที่วัดหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับเป็นประธานพิธีบรรพชาอุปสมบท99รูปครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้า ลูกเธอนะครับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วพลันนะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการเจ้าหน้าที่ภาคเอกชนและประชาชนจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมในพิธีนะครับเพื่อที่จะถวายพระพรชัยมงคลให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันครับ
โดยนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะพร้อมโดยญาติธรรมก็ได้มอบผ้าไตรให้กับนาคที่จะเข้าร่วมในพิธีบรรพชาอุปสมบทจำนวน106นาคค่ะโดยมีพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบรรพชาสามเณรจำนวน106รูปซึ่งจำนวนนี้ค่ะมีผู้มีจิตศรัทธานะคะรวมบรรพชาอุปสมบทเพิ่มมาอีก6คนน้ำกันจาก99ก็เลยเป็น106เนาะค่ะหลังจากได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วนะคะกะจะอยู่ศึกษาพระวินัยอยู่ที่วัดหนองโป่งค่ะก่อนสิเดินทางไปจำพรรษาตามวัดต่างๆที่กำหนดไว้ในตำบลต่างๆของอำเภอน้ำพองค่ะตำบลละ1วัดเวียนจนครบนะคะเป็นระยะเวลา15มื้อน้ำกันค่ะก่อนจะกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองกุงอำเภอน้ำพองแล้วก็ลาสิกขาไปในวันที่25มกราคมนี้ค่ะ
ไปที่จังหวัดหนองคายครับที่วัดโพชัยพระอารามหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ได้มีการจัดพิธีบรรพชาสามเณรตามโครงการบรรพชาอุปสมบท99รูปนะครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดานะครับ มีพระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายราชันสุนหัวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยได้ประกอบพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุและประจำอยู่ตามวัดนะครับที่ได้กำหนดไว้ในแต่ละอำเภอจนฮอดวันที่23มกราคมครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคลครับ
ขยับไปทางจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม พระเทพสิทธาจารย์ค่ะ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และก็มีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ ในพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาค่ะ เพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการค่ะร่วมไปถึงพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปนะคะกับเพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคลนี่แหละค่ะให้ทรงมีพระอาการ ให้พระอาการประชวรเนี่ยหายโดยเร็วเนาะค่ะมีพลานามัยแข็งแรงนะคะ เพิ่นจะอยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมนี่ตั้งแต่วันที่9มกราคมไปจนฮอดวันที่23มกราคมค่ะ
ไปที่จังหวัดเลยนะครับ ที่วัดเนรมิตวิปัสสนาครับตำบลด่านทรายอำเภอด่านทรายจังหวัดเลยนะครับนายทวีเสริมภักดีกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปนะครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคล โดยเทื่อนี้ครับมีผู้ร่วมบรรพชาอุปสมบท 118 คน มีผู้ปกครองผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีจำนวนหลายคนนะครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดานะครับซึ่งจังหวัดเลยจัดขึ้น9 ฮอด 23 มกราคมนี้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในบางพื้นที่บางจังหวัดนะคะ ที่เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ